สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่กองถ่ายประชาชื่นสตูดิโอนะคะ ที่แม่เคยบอกแล้วว่าเป็นช่องละครผู้ใหญ่ช่องใหม่ของบ้านเรา วันนี้จะมาทำคลิปแนะนำพระเอกนางเอกค่ะอ่ะเชิญพบกับพระเอกนางเอกค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนะไหนคนไหนพระเอกคนไหนนางเอก
อันนี้นางเอก
ใช่ค่ะนางเอกเบอร์ต้นๆละของช่องเลยค่ะ
ตลกไปเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ
ไม่ใช่พวกหนูเหรอ
อ่ะหนูนั่งเลยค่ะให้มาสัมภาษณ์
ได้เลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาสัมภาษณ์กันแบบเจาะลึกเลย
อ่ะก่อนอื่นแนะนำตัวคนสัมภาษณ์กันค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแคมุนนั่งไหนอะ ไปเยอะเลย
เดี๋ยวมีอีกหลายคนเดี๋ยววันหลังนะคะวันหลังอ่ะโอเค วันนี้นะคะจะมีคนมาดูเต็มเลยมีผู้กำกับยืนอยู่หลังป๊าป๊า
ใช่นะคะ
แบบว่ามีนักแสดงอาวุโสของเราหลายคนหรือว่าเด็กๆหรืออะไรเต็มไปหมด อาวุโส
อาวุโส
หมายถึงอาม่าหมายถึงอาม่าวันนี้เอานี้ก่อนก็คืออ่ะ
ไม่สดสดสดเลยเนี่ยมาวันแรก
ใหม่ สดก็คือน้อง
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพจมากิจจาปทุมศักดิ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อฟิล์มค่ะ
อายุเท่าไหร่คะอายุเท่าไหร่
อายุ 21 ปีค่ะ
น้อง
สวัสดีครับ ชื่อพอสครับผม นายภูริเชยนนทานครับผม
อุ้ย พอสอยากขับรถพอสเลยอ่ะ
อายุ 18 ปีครับผม
ว้าว
โอ้
อายุ18ยังเด็กอยู่เลยอ่ะติดคุกแน่เลย
ภาคผู้เยาว์ค่ะภาคผู้
ภาคผู้เยาว์แน่เลยอ่ะ
อ่ะอันนี้พี่เนทน่าจะเคยเห็นหน้ากันอยู่แล้ว พี่เนทอายุเท่าไหร่คะ
อายุ 22 ปีจ้า
แล้วก็พี่สายอันนี้รู้จักดีกันอยู่แล้วเดี๋ยววันนี้จะมาช่วยกันคุยกับน้องวันนี้เนี่ยน้องมาเล่นเป็นแบบพระเอกนางเอกเป็นตัวเด่นในช่องอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวสัมภาษณ์น้องฟิล์มก่อนปกติน้องฟิล์มทำงานอะไรคะ
ปกตินะคะเป็นพนักงานราชการทหารบกค่ะ
จับ
แปลว่าเป็นทหารเหรอ เป็นน้องเป็นทหาร
เป็นทหาร
เป็นทหารหญิงเหรอ แล้วเวลาทำงานนี่ต้องใส่ชุดทหารไหมคะ
ใส่ค่ะ จะมีวันเหมือนตารางเรียนนะคะ วันจันทร์อังคารก็ใส่เครื่องแบบ วันพุธใส่ชุดวอร์มวันพฤหัสศุกร์ก็ใส่ชุดฝึกลายพรางค่ะ
อุ้ยใส่ชุดอะไรบ้าง
โอ้
ใส่ชุดลายพรางด้วย
เฮ้ยแบบนี้อันนี้ละผู้กองยอดรักใช่ไหม
แล้ว
ได้
แล้วถ้าสมมติว่ามันมีเนาะทหารนะเขาจะต้องฝึกแบบ
ไปวิ่ง
ทหารผู้ชายไปวิ่งว่ายน้ำเนี้ย ผู้หญิงเขาต้องฝึกไหมอ่ะ
มีค่ะ
มีเหรอ
บางทีก็จะมีการฝึกทำความเคารพค่ะเป็น
อ๋อ
ฝึกแบบทหารค่ะ
อ๋อ
ทำความเคารพยังไง
มี วิ่งมีเดิน
เฮียวุฒ
เฮ้ย
แล้วคนนี้
วัตยาฮัท
เฮีย
ทำไมน้องมาเป็นนักแสดงอ่ะ
ชอบค่ะชอบการแสดงดูแบบมันดูสนุกค่ะมันคือด้วยใจอะค่ะ ชอบการแสดงอยู่แล้ว แต่ว่าช่วงนี้ปิดเทอมก็เลยไปสอบติดเป็นพนักงานราชการก่อนก็เลย
ไปท
ทำงานในส่วนนั้นก่อน ถ้าว่างๆเสาร์อาทิตย์ก็จะมารับงานการแสดงเพิ่มค่ะ
แล้วหนูจบอะไรมา
จบม.6 ค่ะกำลังเรียนต่อปวส
ปวส อ่ะเดี๋ยวมาที่น้องพอชว่าน้องพอชนี่เรียนอยู่แน่นอนเพิ่งอายุ18 เรียนที่ไหนคะ
ใช่ กริบอยู่เลย
เนทนี่
โอ้เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญครับผมใช่เอแบค
เอแบก
อ๋อเอแบก
ครับผม
ปีไหนคะ
ปีหนึ่งครับผม
ปีหนึ่ง
โอ้โห ปีหนึ่งเอง
เพิ่งข้ามมาจากม .6 เองนะเพิ่งมัธยมเมื่อปีที่แล้ว
<laughs>
ใช
เครียดเล่ย
เรียนสาขาอะไรคณะอะไร
อ่า
นิเทศศาสตร์แน่เลย
ไม่ใช
ใช่
ใช่
ต้องนิเทศเนาะดูหน้าตาแบบ
่
หน้าตาแบบนี้
เรียนอะไรคะ
แล้วเรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับผม
เดี๋ยว
วิศวกรรมศาสตร์เดี๋ยว
แล้วมาแสดง
แล้วมาแสดง
วิศวะอะไรคะ
วิศวะการบินครับผม
การบินโอ
วิศวการบิน้
ย
อุ้ย
ยังไง
จะจองตั๋วก่อนจะไปทำงานสายการบินไหนอ่ะ
เดี๋ยวจะจองตั๋วล่วงหน้า
แล้วเนทจะไปเป็นแอร์เหรอคะ
ใช่จะเป็นแอร์เลย
ไปเป็นพัดลมก่อนไป
โอ้ย พี่อู๋ก็ มีนายป้า
ไม่เดี๋ยวถามหน่อยวันนี้น้องพอสมาทำไมกองถ่ายแบบว่าคึกคักคึกคักอะ
คึกคักไงไม่รู้
พี่เนทบอกใช่หล่อที่สุดตั้งแต่เคยมีมาเลยปะ
ใช่
เพราะอะไรยังไง
ที่เราเปิดกองมาเนี่ยพระเอกคนนี้หล่อสุด
ลองจากเนทเหรอ
อุ้ย
เพราะว่าตอนแรกมีเนทคนเดียว
ไม่เดี๋ยวอันนี้ยังไม่เคยบอกเลยขอแชร์ก่อนครั้งแรกอ่ะเนทเข้ามาจะเป็นพระเอกของเรานะ
เราเป็นพระเอก
ใช่
แล้วพอพูดเป็นไงคะอ่ะ
อยู่ไปก็
เป็นนางเอกเฉยเลย
ไม่พูดเสียงเป็ดไงจะเป็นพระเอกเสียงเป็ดไม่ได้
ขอตัวอย่างหน่อย
ฮะ
พูดยังไง
พูดยังไง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ได้เราเลยต้องหาพระเอกใหม่มา
ก็เลยต้องหาพระเอกใหม่แล้วทีนี้ก็เลยแบบมีพระเอกเข้ามาเรื่อยๆ
หน้าตาดีแต่ว่าการแสดงล่ะเป็นไง
น้องพอชวันนี้เล่นไปนิดนึงแล้วใช่ไหม
ใช่สองคำพูดดีเลยสองคำพูดดีมากผ่านเลยต้องมาทุก EP
ไหนเล่นดูเลยพูดประโยคอะไรลูก
ตะกี้หนูพูดว่าอะไรบ้าง
พูดว่าอะไรบ้าง
เฮ้ยผมลืมไปแล้วอ่ะ
พูด
ปลาร้าหอมไหมครับ
ปลาร้าหอมนะครับนัวมากแค่นี้ผ่าน
กี่เทค
เทค
เดียวผ่านเลย
จริงเหรอ
นี่ปกติเนี่ยต้องบอกว่ากล้องนี้มุมไม่ได้เล่นใหม่เล่นใหม่
อันนี้มันได้เลยยังไงก็ได้หน้าขึ้นกล้อง
ไม่ได้มองจอนะมองแต่หน้า
<laughs>
อ่ะแล้วทำไมน้องถึงได้เรียนวิศวกรรมแต่ว่ามาเล่นเนี่ยมาแสดงชอบ
ทำไมถึงชอบ
จริงๆเป็นด้านวงการครับเป็นสิ่งที่ทำมาตั้งแต่เด็กแล้วเมื่อตอนเรียนมัธยมก็เคยประกวดโครงการ To Be Number One Idol ครับผมแล้วก็ถ่ายแบบบ้างโฆษณาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมช่วงนี้ปิดเทอมก็เลยหาเวลาว่างมาครับ
แล้วมีรางวัลอะไรไหมรางวัล
ติด top 40 คนของประเทศครับผมอยู่รอบสุดท้ายใช่
ของ To Be ใช่ไหมครับ
นี่น้องร้องเต้นอะไรได้ด้วยใช่ไหม
ได้ครับผม
ร้องเพลงได้เต้นได้
ใช่คนที่เข้าโครงการ To Be Idol นี่เขาต้องมีความสามารถไม่ว่าจะเป็นร้องเต้น
ปรบมือสิครับหนึ่งเพลงนะหนึ่งเพลง
เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายและตายอีก ใช่ อย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิ้ม ยังคงมอง
ภาพที่เธอ
ภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะริม
ใจฉันปริ่ม
ใจฉันปริ่ม เธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ
โอ้ เฮ้ย หน้าตาดีความสามารถเยอะ เออแล้วไปอยู่ไหนมาทำไมไม่ ต่อไปน้องฟิล์มเพลงหนึ่งเร็วมา ร้องมา
ร้องเพลงได้ไหม
อ่า
เสียงเพี้ยนเหรอ
ใช่
อ๋อ
เพี้ยนมาก
ต้องเพียนระดับไหน เพียนระดับไหน
มันแย่มากเลย ไปเล่นตลก
ความสามารถพิเศษมีไหมลูก
ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำได้ยิงปืนได้
อ๋อ
อ๋อ
ทหารไงฝึกทหาร
เดี๋ยวนี้เป็นเป้าให้
ประมาณนี้ เดี๋ยวคอยติดตามผลงานของน้องๆนะ
ใช่
ในช่องชื่อว่าเมื่อกี้น้องยังถามอยู่เลยอันนี้เราอยู่ช่องอะไร
ยังไม่รู้ให้น้องบอกให้น้องบอกชื่ออะไร
เมื่อกี้พี่บอกไปแล้วชื่ออะไรคะ
ประชาชื่นสตูดิโอ
อ๋อ มีทั้งในแบบFacebook YouTube แล้วก็ TikTok ไปดูกดดูได้
กดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ช่องประชาชื่นสตูดิโอลงคลิปทุกวันด้วยนะ
ใช่ลงคลิปทุกวันแล้วก็จะได้เจอพี่เนทบ่อยๆ
ใช่
แต่อย่าเพิ่งไปแบบมีเม้นด่าพี่เนทเยอะพี่เนทเสียกำลังใจใช่ไหม
ไม่เสียใจเลยค่ะ
ชอบ
เม้นมาเลยเนี่ยชอบมากเลยกับการด่านะจ๊ะเม้นมาเลย ฉันยอมได้
ช่องเนี้ยไม่ใช่ช่องเด็กจิ๋ว Family หรือเด็กจิ๋วชิลเอานะคะไม่เป็นช่องต่างหากไปเลยชื่อประชาชื่นสตูดิโอถ้าเกิดว่าใครชอบดูแบบละครสั้นหนังสั้นละครคุณธรรมแบบเหยียดเหยียดกันแล้วต้องโดนบทลงโทษหรืออะไรแบบเนี้ยละครสอนใจอะไรอย่างเงี้ยก็ไปดูได้แล้วก็ตามไป
ใช่
subscribe กดให้เป็นกำลังใจให้กับทีมนักแสดงทีมผู้กำกับทีมเบื้องหลังด้วยนะคะโอเคอ่ะงั้นวันนี้ก็ลากันไปก่อนเนาะ
บ๊ายบาย เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ EP หน้าจะมีผู้ชายมาแนะนำเยอะแยะมากมายเลยสำหรับใคร
แนะนำแต่ผู้ชาย
ทำงานทำงานเลย โอเค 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 ไปค่ะ อย่าลืมนะคะ กดติดตาม Subscribe ช่องประชาชื่นสตูดิโอด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย โอเค ไปไปไป